อีกหนึ่งปัญหาที่มักจะเจอกันกับเบอร์ที่ไม่ค่อยได้เติมเงิน หรือว่าใช้งานน้อยครับเพื่อนๆครับ อันนั้นก็คือวันใช้งานจะน้อยลงนะครับ พอวันใช้งานน้อยลงเราก็อยากจะหาวิธีไหนก็ได้ที่ว่าทำให้วันใช้งานเยอะขึ้น โดยที่เรามีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด เริ่มไปทีละเครือข่ายนะครับ ถ้าเกิดเป็นเครือข่าย True ครับ ดอกจัน 934 ดอกจัน 30 แล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราต้องการซื้อวันใช้งาน 30 วันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการซื้อวันใช้งาน 90 วัน เราก็เปลี่ยนเลขท้ายตรง 30 เมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นดอกจัน 934 ดอกจัน 90 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกครับ ถ้าเกิดต้องการซื้อ 6 เดือน เปลี่ยนข้างหลังนี้นะครับ ให้เป็น 180 เลยครับ ทุกอย่างก็เหมือนเดิม เขาก็จะคิดค่าบริการเดือนละ 3 บาทแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของเครือข่าย dtac ระบบเติมเงินนะครับ ดอกจัน 113 ดอกจัน 30 สี่เหลี่ยม อันนี้ในกรณีที่ต้องการซื้อ 1 เดือนนะครับ ถ้าเกิด 3 เดือนก็ดอกจัน 113 ดอกจัน 90 สี่เหลี่ยม ถ้าเกิดต้องการ 6 เดือนนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นทางท้ายนะครับ 180 เลยครับ แล้วก็โทรออกนะครับ อันนี้ก็จะคิดค่าบริการเดือนละ 3 บาทนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราซื้อแล้วให้มีเงินขั้นต่ำไว้ที่ตัวซิมด้วยนะครับ อีกเครือข่ายหนึ่ง One-2-Call ไม่มีบริการซื้อวันแบบนี้ แต่จะมีวิธีการอื่น เช่น เติมเงินขั้นต่ำเติมเงินน้อยๆ เพราะว่าทุกครั้งที่เติมเงิน ก็จะได้วันใช้งานเพิ่ม 1 เดือนนั่นเองนะครับ แล้วเติมเท่าไหร่ล่ะจำนวนน้อยๆ เติมขั้นต่ำก็ 5 บาทได้นะครับ เติมจากไหน เติมจาก Refill on Mobile หรือว่า ROM ของ One-2-Call นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มี ROM ด้วยตัวเองอ่ะ ก็ไปขอรับบริการจากร้านที่เขามีบริการเติม แต่ปรากฏว่าบางร้านเนี่ยเขาจะมีชาร์จสูงหน่อยนึง มีค่าบริการด้วย 3 บาท 2 บาท 5 บาท กับเติมเงินต่อครั้ง อีกหนึ่งวิธีการหรือว่าหนึ่งช่องทางก็คือสำหรับท่านที่มีแอปพลิเคชันของธนาคาร ธกสครับเพื่อนๆครับ มีบริการเติมเงินครั้งละ 5 บาท เราก็จะได้วันใช้งานเพิ่ม ทุกครั้งที่เติมเงิน 1 เดือน หวังว่าวิธีการดังกล่าวนี้จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยให้เบอร์ของเพื่อนๆใช้งานได้ยืนยาวขึ้นนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง Lee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ